ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกลุ่มซีเกม ที่ทีมชาติไทย พบกับสหรัฐอเมริกาที่แอตลาส อารีนาในเมืองลอดประเทศโปแลนด์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันปรากฏว่า ทัพนักตบสาวมะกัน ระเบิดฟอร์มสุดโหดทั้งตบทั้งบล็อก เอาชนะทีมไทย ไปได้แบบขาดลอย 3-0 เซต 25-13 25-16 และ 25-18 เก็บชัยรวดได้ทั้งสองนัด ซึ่งหลังเกมคาดคิรายโค้ชใหญ่ของทัพวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกาได้เปิดใจกับ USA Volleyball เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมถึงเป้าหมาย และฟอร์มการเล่นสุดโหดของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ว่า ผมคิดว่าเป้าหมายของเราคือพยายามเล่นให้ดียิ่งขึ้น ในทุกๆ แต้มที่เราเล่นเราได้ผู้เล่นตัวจริงที่แตกต่างกันออกไปตลอดปีที่ผ่านมา ทั้งในรายการเนชั่นลีกและรายการชิงแชมป์ทวีป เราได้บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากทัวร์นาเมนต์เหล่านั้น เราแพ้ในการชิงที่ 3 กับโปแลนด์ในรายการเนชั่นลีก และอีกเกมที่เราแพ้รอบชิงให้กับโดมินิกันในรายการชิงแชมป์ทวีป มันทำให้เรารู้ว่ามีอะไรต้องปรับปรุงอีกมาก โดยแชมป์โอลิมปิกเกม 2020 ที่ผิดหวังกับทัวร์นาเมนต์ 2 รายการก่อนหน้า ตั้งเป้าที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด ในการคัดเลือกโอลิมปิก โดยใช้ความผิดหวังเป็นแรงกระตุ้น และสุดท้ายทุกคนในทีมก็ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เรากำลัง